สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ช่วงเทศกาลพรีเมียร์ลีก Team of the Season ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้จะเป็นคลิปการเติมเปิดแพ็คตามล่าการ์ดในช่วงเทศกาลพรีเมียร์ลีก Team of the Season กันนะ มีตัวดีเพียบเลยนะครับฮาแลนด์จัด 97เวอร์กิลฟันไดจัด 97 เดแคนไรท์ซาลิบา โคพาเมอร์ ซาร่า ซอน โฟเดน ซาก้า เดือดมาก รวมถึงชุดรองนะครับ ที่เป็นลีกรองก็จะมีพวก ลอเรนเจมอะไรพวกนั้นแต่ไม่ใช่สาระสำคัญ วันนี้เราจะมาล่านักเตะพรีเมียร์ลีก Team of the Season เท่านั้นนะครับ โดยผมมาอยู่ในไอดีของพี่อลงกรณ์เหมือนเดิมนะ ต้องขอบคุณพี่อลงกรณ์มากๆนะครับ ที่เติม FIFA Point มาให้เปิดกันในวันนี้นะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะสมหวังไหมจริงๆ พี่อลงกรณ์เนี่ยเป็นแฟนอาร์เซนอลเหมือนผมเลยนะครับ ผมก็คาดหวังว่ายังไงขอเก็บเรียบนักเตะอาร์เซนอลให้พี่อลงกรณ์5ตัวนี้หน่อยได้ไหมซึ่งมีอยู่ 5 คนนะ มีซาก้าสัก95เดแคนไรท์96ซาลิบาสัก94 แล้วก็มีกาเบรียลกับเบนจามินไวท์สัก91 นะครับ หวังว่าจะได้ครบทุกคนนะครับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ชอบคลิปเปิดแพ็คอย่างนี้ อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันไลค์หน่อยเดี๋ยวไปลุยเปิดกันนะครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม 5% กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ มีอยู่ 27,000 FIFA Point เลย แต่ดูจากซองที่มีให้เปิดนะตอนนี้แพ็คที่น่าเปิดอาจจะไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่ๆเปิดดูนะว่าอันไหนพอเปิดได้บ้างนะครับ ในนี้มันก็จะมีพวกตัว loan ด้วยนะครับ ก็จะเริ่มจากแพ็คนาโนอันนี้เลยแล้วกันนะครับ 100 FIFA Point Let's go ถ้า TS ออกสีฟ้าวิ่งไม่มีซ่อนหลังนะครับสำหรับ promo นี้ถ้าน้ำเงินแล้วเราค่อยลุ้นกัน ถ้าไม่มีก็ข้ามได้เลยนะครับเนี่ยก็จะมีตัว loan ของพรีเมียร์ลีก Team of the Season ด้วยนะครับจะได้เอาไปลองเล่นสัก10 เกมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยการ์ดก็จะเป็นลวดลายสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครเปิดแพ็คใน store ผมว่าได้ตัว loan ไปลองเล่นครบทุกตัวแน่นอน เพราะว่ามันได้ค่อนข้างเยอะในซองถัดไปที่จะเปิดเดี๋ยวก็มีอีกนะครับ เอาอีกนาโนอีก100นะครับ ไม่มีเหมือนกันนะครับ อันนี้นะ อันต่อไปนะครับ ผมจะขอเปิดเป็นอันนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Essential 86 Double Pack นะครับ อันนี้ 500 FIFA Point นะ Let's go อันนี้เป็นซองแบบขายได้ด้วยนะเพื่อนๆ มาดิตัวแรก Hey what a season ขายได้ด้วยนะอย่าลืม มึงคือใครวะเนี่ยไม่ ตัวแรก <laughs> นี่ไงมันมีหลีกลองมาหลอกเนี่ยเพื่อนๆคือตัวดีๆพรีเมียร์มันก็มีแต่มันมีหลีกหญิงแล้วก็มีหลีกรองด้วยซึ่งเพื่อนๆอาจถูกหลอกกว่าที่ผมโดนหลอกแบบนี้ได้นะครับอันนี้ครั้งแรกเรายังตื่นเต้นอยู่ไงเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะต้องลุ้นอีกนิดนึงว่าตัวที่เดินมามันเป็นใครแต่มีโอกาสที่จะออก2ตัวในซองเดียวก็ได้นะมันอาจจะออกข้างหน้าแล้วก็ออกข้างหลังด้วยก็เป็นไปได้นะครับอันที่2อีก500ตัวที่2มาดิ เชียร์มึงอย่าทำแบบนี้ทีหลังนะเพื่อน ไอ้ กองหน้านอร์เวย์น้ำเงิน มึงอย่าทำแบบนี้ทีหลังนะเพื่อน มึงยังมีตัวมาหลอกอีก ออกข้างหน้าเป็นเฮิร์กระเบิกโอ้โหกูชอบจริงแล้ววะ ดีจริงๆนี่มีโอเดกาดด้วยโอเดกาดไม่ได้ติดทีมพรีเมียร์ลีก Team of the Season เพื่อนๆ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลงคอมเมนต์บอกนะครับผมคิดว่ามันบ้ามากที่ไม่มีโอเดกาดนะครับเขาน่าจะเป็นนักเตะที่เล่นดีที่สุดของอาร์เซนอลแล้วนะ จริงๆถึงแม้ตัวเลขประตูแอสซิสต์อาจจะไม่เยอะแต่คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีนะครับน่าเสียดายอ่ะอันที่3ตัวที่3มาเลยหรือเปล่า Essential นี่ออกทุกซองเลยนะเนี่ย โอเคอันที่3ไม่มีแล้ว Essential จริงๆเลย อันที่3ไม่มีนะอันนี้ไม่มีตัวโลด้วยนะสำหรับซองนี้มันดีตรงที่มันขายได้นี่แหละนะครับลุ้นกันยาวๆนะตัวไม่มีพรีเมียร์ลีก Team of the Season ตัวแรกเลยนะตอนนี้หมดไปประมาณเกือบๆ 2,000 FIFA Point แล้วนะครับ Essential อันสุดท้าย มาตัวที่3โปรตุเกส กองกลาง แมนเชสเตอร์ซิตี้ อยู่ด้านหลังอีกแล้วเฮ้ย ไอ้ยะ What is this นี่คืออะไรอ่ะเพื่อน What ให้อะไรกูมาเนี่ย สะสมสะสม นี่ต้องเจอกันอีกบ่อยโอ้โหตัวหลอกเยอะซะด้วยยังไม่จบหรอกคลิปวันนี้ยังมีแพ็คดีๆให้เปิดกันอีกเพียบนะครับซองต่อไปที่ผมจะเปิดนะครับผมจะขอเปิดเป็นอันนี้แล้วกันนะสำหรับ81คูณ100นะครับเพื่อนๆมี100ใบนะอยู่ในนี้นะครับการตีการ์ด Team of the Season 47% เลยนะครับเพื่อนๆแล้วมี Team of the Season Plus ด้วยซึ่งตัวที่เป็น Team of the Season Plus มันจะเป็น boost เรื่องค่า chem เฉยๆนะเพื่อนๆอันนี้ 1,000 FIFA Point เลยครับ อันนี้ขายไม่ได้นะซองแรกมาดิ อังกฤษ ไอ้เจ้ยอะไรวะเนี่ยสองตัวด้วย นึกว่าไรมา ไอ้ ตัวนี้ดีหรือเปล่าเนี่ยกินบูตั้ง94ตัวนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะอันนี้ดีอยู่ปะออกหญิง2ตัวไปเลย กินวูตัวละ 95,000 ส่วนซาเลมตัวละ 36,000 นะครับ อูเลสูงสุดๆเลยอะแต่ไม่ใช่ตัวท็อปครับเราเห็นตัวเลข stat เรานึกว่าโหดที่แท้เป็น premium fodder นี่เอง อาจจะมีตัว stat น้อยกว่านั้นอยู่ในนี้ก็ได้ใช่ไหมกาเบรียลเบนไว้อ่ะ ดีจริงๆเลยนี่ซองนี้มีแต่ตัวผู้หญิง4ตัวไปเลยจ้าผมไม่ได้นับเลยเนี่ยผมได้มากี่ตัวเนี่ยกินวูซาเลมลัสโซเคติ้งโอ้โห ครบถ้วนขบวนความนะครับดูด้านหลังมีอีกหรือเปล่า ดีจัดดีจัด <laughs> ไปต่อกันเลยนะครับ81คูณ100อันที่2นะเดี๋ยวหาอะไรมากดกันหน่อยดีกว่านะครับ ไป ฮาลัน เอสซูปินานได้เจอกันแล้วแบบโอ้ บ้า ไป Let's go อย่างนี้สิถึงจะถูกใจ และคลิปนี้ยังไม่จบเพิ่งเปิดมายังไม่ถึงครึ่งนึงเลยครับ เย้ ดีใจจริงๆเควินเดบรอยวู้ เรานึกก็จะเป็นตัวผู้หญิงมาหลอกเราอีกไม่มีแล้วของแท้มาเลยเควินเดบรอย ว้าวตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย อู้ 3M ใช่หรือเปล่าแพงไปเปล่า 2M ครึ่งอ่ะผมว่า เดือดต่อสิรออะไรอยู่บรรยากาศถึงเวลาของนายมั้งเหรอเพื่อน เมื่อกี้ฮาแลนด์เขาเรียกเดบอยแล้วมึงเรียกใครมาไหนมึงบอกกูทีดิเพื่อนผมไม่ได้นับแล้วนะว่าผมได้กี่ตัวแต่เยอะจริงอันนี้ก็มาอีกแล้วครับอังกฤษ อู้ ชูโชเฮอร์นันเดสมึงเป็นใครเนี่ยซองนี้ไม่มาโอเดกาไม่เรียกอาร์เซนอลเลยเบนไวท์กาเบรียลก็ไม่ออกแล้วเนี่ย บ้าหรือเปล่า ตอนนี้คือเซิร์ฟคือหน่วงมากผมขอโทษนะเพื่อนๆผมพยายามให้มันเร็วที่สุดละ เปิดซองหนึ่งนี่รออย่างนานเลย <laughs> อ่ะเก็บกาเบรียลเคซุสไหนเอามั่งดิลองดูดิ มันจะมีใครเรียกตั้งแต่อาร์เซนอลออกมาให้ผมได้บ้างมีออนอยู่ตั้ง5ตัวซาก้าไรส์ซาลิบา3ตัวอาร์เซนอลที่เราอยากได้ สเปนกองกลาง บาร์เซโลนานะครับ พลิกมาเป็นไข่โอ้ยออกน้ำเงินทุกซองดีมากเพราะมันเป็นแพ็คใน store ไงมันค่อนข้างจะเดือดกว่าแพ็คที่เราทำใน SBC นะครับถึงแม้จะไม่ใช่ตัวที่ดีก็เถอะ <laughs> มุสเลล่าอีกแล้วนะครับซองนี้มาตัวเดียวนะ พี่องค์กรน่าจะมีการ์ดอยู่ในทีมประมาณ 2,000 ใบแล้วมั้งน่าจะมีครบทุกใบในเกมแล้วมั้งเพราะว่าไอ้81คูณ100นี่แม่งโคตรเยอะเลย ซ้ำไปประมาณแบบ50 ใบอะ <laughs> โอเค ซองต่อไปที่ผมจะเปิดนะครับ ก็จะเป็นซองนี้เลยนะ Deluxe Premier League Team of the Season Pack นะครับ อันนี้ยังไม่การันตีนะ แต่เป็นซองที่เป็นอยู่ในช่วง promo ของ TS นะครับ แล้วก็มี 50 ใบเลยนะครับ มีตัว loan ให้ 2 ตัวด้วยนะครับ 1,500 FIFA Point นะไป 1,500 FIFA Point การันตีว่าออกมาเลยนะแบบนี้ทีมชาตินี้มาหมดลุ้นเลยนะ บาก้าทีมบาก้านะครับโอ้โหบันซ่าครับ เมื่อกี้มึงเพิ่งออกมาเองไม่ใช่เหรอมูสเลล่า 1,500 FIFA Point ก็ยังไม่ออกตัวพรีเมียร์ลีกนะครับ ตัวเดียวที่เราได้ที่เป็นของพรีเมียร์ลีกไม่แต่เป็นไวท์กาเบียลอีคลิปนี้ยังไม่เจอเลยนะ คือเจอเดบอยคนเดียวแล้วตัวอื่นคือไม่มาเลยนะครับอ่ะดูตัว loan กันบ้าง ตัว loan อู้โอลี่วัตกินนะครับ เอาก็ได้อ่ะ วัตกินก็น่าจะออกง่ายนะ แต่นั้นไม่มาอาริซอนอย่างเงี้ย น่าจะออกง่ายแต่ยังไม่มานะครับ อีกหนึ่งอันนะครับ 1,500 FIFA Point เหมือนกัน ประธานเป้ เหยียบเลยนี่ไม่ใช้มือกดด้วย อีโก้ ไม่ใช่มือไม่ใช่หัวด้วย เหยียบเลย มา let's go อังกฤษ อีแกทำไมอ่ะทำไมต้องเอาตัวนี้มาหลอกไลฟ์ผมว่าแม่งเอ้ย มูเซลาสาวแพ็กติด ไอ้กองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษของแมนยูหญิงนี่เป็นตัวหลอกไลฟ์ที่ดีมากเลยเพื่อนๆ คือโดนมันโทรไปแล้วรอบหนึ่งไงรอบนี้ก็โดนอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวดีๆเลยด้วยนะครับโอ้โหน่าเสียดายสุดๆเลยนะครับมี 4 ตัวนะที่ออกมาสำหรับซองนี้นะครับ แต่ก็ซ้ำไปเยอะมากๆเลย โอเคครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วยแพ็ค Half Time Premium อันนี้นะ อันนึงจะใช้ 2,000 FIFA Point นะครับเพื่อนๆ ไม่มีลวดลายอะไรนะ แต่ก็พอเปิดได้อยู่ ไปเลย 2,000 FIFA Point Half Time Premium ออกเกือบทุกซองเลยนะแทบจะไม่มีสีทองเลยด้วยความที่ตัวหลอกมันเยอะด้วยมั้ง ไอ้โอ้โห โอ้ my god นานี่นี่ก็ไม่แพง ไม่ถูกนี่นานี่เนี่ย เออ นานี่500,000อะไรกันโนกานาโช อู้หู โอเค ไม่จบตรงที่ตรงนี้ นี่ผมกดเองไม่ได้ให้พวกโมเดลมากดด้วยนะเนี่ย ดีจริงๆ กานาโช อู้หู let's go กานาโชตัวเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย ไม่ยอมให้ปิดจริงๆนะเนี่ย EP นี้นะครับ600,000นะ กานาโช เก็บไปแล้วไปเปิดต่อ โอ้โห ดีจริงๆ นี่แมนยู connection 2ตัวนั่นน่ะ ไอ้ยะอันสุดท้ายครับ Time Premium ผมกดเองเนี่ยแหละเพราะผมดวงดีกว่าพวกโมเดลเยอะ มันออกทุกอันอยู่แล้ว ลัสโซ่ ลัสโซ่กับใคร พี่ก็เป็นอาร์เซนอลทีนึงเหอะกูขอร้องแหละ ไม่ได้ อาร์เซนอลชาย5ตัวไม่ออกเลยเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเจอทุกทีมยกเว้นอาร์เซนอลแมนซิตี้ก็เจอ <laughs> ลิเวอร์พูลก็ไม่ออกนี่หว่าใช่ แมนซิตี้เจอมาตัวเดียวเองก็เจอเดบอยตัวเดียวเลยอ๋อแต่พวก moment น่ะแต่ทีมปกติไม่ออกโอเคครับเพื่อนๆและสำหรับคลิปการเติมเปิดแพ็คตามล่าการ์ดพรีเมียร์ลีก Team of the Season ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะวันนี้ได้เปิดไปประมาณ 10,000 น่าจะสัก 12,000 FIFA Point ได้นะโดยประมาณนะครับได้มาทั้งหมด3ตัวนะที่เป็นตัวที่สำคัญจริงๆของเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะมีเควินเดบรอยตัวนี้เลยดีใจมากๆที่ได้มานะครับจาก96 skill 4 weak 5 high medium ขาขวาแบบเดือดๆ CM CAM เล่น box to box แบบตึงๆค่า passing 99 นะครับแล้วก็มีกานาโชเจ้าหนูกานาโช skill 5 weak 4 high medium ฝั่งปีกซ้าย finesse shot quick first step มียิงตีลังกาด้วยโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับแล้วก็มีอลิซอนแล้วก็มีนานี่อีกตัวนึงแต่จริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้มากๆเลยนะแต่ผมมาย่อยไปเกือบหมดแล้วพวกตัวผู้หญิงตัวหลีกรองอะไรพวกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปนะแต่คิดว่าวันนี้ยังไม่ได้เตะอาร์เซนอลคือสิ่งเดียวที่ผมยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แล้วพี่องกรเขาคงอยากได้นักเตะอาร์เซนอลเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้จบลงแค่นี้หรอกสำหรับคลิปการเติมเปิดแพ็คผมคิดว่าพี่ลงกรต้องมาให้ผมเปิดอีกแน่นอนยังไงก็ฝากเพื่อนรอติดตามกันในคลิปถัดไปด้วยนะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะสำหรับช่วงเทศกาลนี้นะครับเพื่อนๆผมว่าเป็นช่วงเทศกาลหนึ่งที่สำคัญมากๆนะและหลายตัวถ้าได้มาอย่างเช่นฟันไดฮาแลนด์หรือจะเป็นเดบรอยอะไรพวกนี้หลายตัวเนี่ยเล่นได้อีกหลายเดือนมากๆนะครับสำหรับการ์ด TS ค่อนข้างตึงแล้วก็การ์ดสวยมากๆเลยครับเกือบทุกใบนะหลังจากหมด promo นี้ไปก็คงจะมีเลขอื่นๆตามมาอีกนะครับเพื่อนๆสนุกสนานกันแน่นอนรวมถึงเพื่อนคนไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะมาซื้อเกมมาเล่นดีไหมเล่นตอนนี้คือทันแน่นอนนะถ้าเพื่อนมาเล่นวันแรกๆก็ได้เดบอยได้การนาโชอาลีอย่างเงี้ยคือซึ่งไออาลีเนี่ยคิดว่าน่าจะเปิดกันได้เกือบทุกคนและหลายๆคนก็เล่นทีมพรีเมียร์ลีกนี่มีเบนไวท์กาเบรียลแม็กอลิสเตอร์ซึ่งถูกๆทั้งนั้นยังไงก็ทำทีมไปเล่นไหวแน่นอนนะครับเพื่อนๆโอเคครับทุกคนอย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้ให้ถึง100 ไลค์เลยนะ Team of the Season มาแล้วขอหัวใจสีฟ้าใต้คอมเมนต์นี้หน่อยก็จะดีใจมากๆและจะเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม EAFC 24 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5% ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ